ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยข่าวภูมิภาคประเด็นเด่นสุดสัปดาห์วันนี้มีอะไรบ้างติดตามครับ
Okay. Okay. Yeah.
ใครที่อยากชมประเพณีบุญบั้งไฟของแท้ดั้งเดิมแต่โบราณกาลต้องไปที่บ้านโพนทองตำบลโพนทองอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญนะครับที่ว่าดั้งเดิมก็เพราะทุกสี่ปีเมื่อมีการจัดงานบุญบั้งไฟติดต่อกันแล้วอีกสี่ปีถัดไปก็จะมีการจัดงานบุญพระเวทหรือเทศมหาชาติต่อเนื่องกันไปอีกสี่ปีสลับกันไปอย่างนี้ตั้งแต่โบราณกาลตั้งแต่สมัยเฉลิมฉลองบูชาพญาแถนเทวดาที่ปกปักรักษาเป็นที่เคารพนับถือของชาวอีสานและที่สำคัญนะครับยังมีขบวนแห่เอ้บั้งไฟของเชื้อสายเจ้าเมืองเหมรัชธานีหรือเขมราชธานีขบวนฟ้อนลำบูชาลูกหลานมเหสักอัครราชราชวงศ์การจุดบั้งไฟบูชาปู่มเหสักปู่อัคฮาดและปู่ตาซึ่งชาวพลทองทุกคนถือว่าเป็นลูกหลานปู่มเหสักปู่อัคฮาดและปู่ตาที่สืบเชื้อสายมาตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์กระทั่งถึงปลายรัชกาลที่สามครับการจัดบุญบั้งไฟของชาวโพนทองอำเภอเสนางคณิคมจัดขึ้นประมาณเดือนหกเดือนเจ็ดเป็นประจำทุกปีเป็นอย่างช้านะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาแน่น่าเสียดายนะครับปีหน้าฟ้าใหม่ปลอดภัยโควิด สิบเก้า แล้วค่อยมาเที่ยวชมบุญบั้งไฟชาวเหมรัชธานีของแท้แต่โบราณกาลนะครับเจ้านายปูนปูน
Okay. Okay.